สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เก๋มีรถมานำเสนอนะคะสำหรับเจ้า Stormtrak นะคะคันนี้นะคะเป็นรถผู้บริหารนะคะไมล์น้อยนะคะ ที่เก๋จะมานำเสนอนะคะ Stormtrak นะคะเป็นสี่คูณสองนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะคะ ในส่วนของราคาขายของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ในตัวของคันนี้นะคะมีติดนะคะ roller lid นะคะ หรือว่า roller shutter นะคะอีก สี่หมื่น บาทนะคะคันนี้นะคะของฟอร์ดเจริญนครนะคะ มีการประกาศขายแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักหาเก๋ได้นะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะทำงานร่วมกับเกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะคะ คันนี้ที่ฟอร์ดเจริญนครขายนะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ รับส่วนลดไปเลยค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ คันนี้แถมประกันให้ด้วยนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็ทักหาเก๋ได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวออปชันนะคะ ของเจ้า Stormtrak มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมค่ะ ด้านหน้านะคะ บนฝากระโปรงนะคะ ติดตั้งนะคะคำว่า Ranger สีดำนะคะ ตัวของตัวกระจังด้านหน้าเลยนะคะ เป็นสี ดำเงานะคะของในรุ่น Stormtrak นะคะ ตัวโลโก้นะคะ เป็นสี rose gold นะคะ พร้อมด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านหน้านะคะ ในตัวของ Stormtrak นะคะ เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะ ตัวของตัวโคมไฟนะคะ ก็ ปรับมุมลำแสงนะคะ ตามองศาของการเลี้ยวของตัวรถนะคะ พร้อมด้วยไฟ Daytime นะคะ วิ่งกลางวันนะคะ เป็น แอล อี ดี นะคะ ในรูปแบบของ C-Cam นะคะ ไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะคะทำงานร่วมกับไฟสูงนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ชุดชุดของตัวกันชนด้านหน้านะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ขีดด้วยสีแดงนะคะ บ่งบอกถึงของ Stormtrak นะคะ ด้านล่างนะคะ ตะขอลากจูงนะคะ มีให้สองข้างนะคะสำหรับในรุ่นของ Stormtrak เซนเซอร์ด้านหน้านะคะ Stormtrak นะคะ มีให้ หก จุดนะคะ เตือนการชนด้านหน้ากะระยะด้านหน้านะคะ แล้วก็ทั้งยังมีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตัวไฟนะคะ ก็เป็นไฟเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เปิดไฟสูงให้อัตโนมัติด้วยค่ะ ด้านข้างนะคะ คิ้วล้อนะคะเป็น สาม นิ้วนะคะ สีดำเงาแบบนี้จากโรงงานเลยนะคะ ตัวแม็กและยางนะคะแม็กของ Stormtrak นะคะ เป็นแม็กยี่สิบนะคะ เป็นสีดำนะคะ ขีบด้วยสีแดงนะคะ ตัวไซส์ยางนะคะ สองห้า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  อาร์ ยี่สิบ นะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ตัวกระจกนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ยังมีไฟนะคะส่องพื้นนะคะ เวลายามค่ำคืนให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวกระจกด้านในนะคะ ยังมี blind spot นะคะ ตรวจจับจุดบอดให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ด้านบนหลังคานะคะ เป็นราวหลังคากับ roll bar นะคะ เป็นทรงสปอร์ตนะคะ จะไม่เหมือนกับในรุ่นของ Wildtrak นะคะ ตัวของเอ่อราวหลังคานะคะ สามารถปรับเปลี่ยนนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ให้เหมาะกับลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวของ roll bar นะคะ ที่สามารถเลื่อนได้ด้วยนะคะ บันไดขึ้นด้านท้ายนะคะ ก็มีมาแล้วนะคะ ไฟท้ายนะคะของ Stormtrak ก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ มีตัวจับจุดบอดให้ด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ตัวของโลโก้นะคะ มีกล้องถอยหลังนะคะ เตือนกันชนด้านหลังให้ลูกค้านะคะ พร้อมในตัวของกันชนนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ เซ็นเซอร์นะคะ ให้อีก หก จุดนะคะ ฝาท้ายนะคะของตัว Stormtrak เป็นแบบ Easy Lift นะคะเบานะคะ คุณผู้หญิงนะคะก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ อันนี้นะคะที่บอกไว้ว่าติดนะคะ เป็น Roller Shutter นะคะของ Aero Car นะคะคันอันนี้นะคะบวก สี่หมื่น นะคะ ก็เปิดเลื่อนได้เลยนะคะ แล้วก็แถมในตัวของภายในนะคะ มีไฟให้ด้วยนะคะ ด้านท้ายนะคะ ในตัวของ Stormtrak นะคะ มีช่องชาร์จไฟนะคะ สองร้อยสามสิบ โวลต์ให้ หนึ่ง จุดนะคะ สิบสอง โวลต์ให้อีก หนึ่ง จุดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ภายในนะคะของเจ้า Stormtrak Console นะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ เดินได้ด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็มีอักษรนะคะคำว่า Stormtrak สีแดงนะคะ ตัวคอนโซลเปิดได้นะคะ เก๊ะด้านล่างนะคะ มีให้นะคะ แล้วก็ยังมีนะคะที่วางแก้วนะคะให้ด้วยนะคะสำหรับในรุ่นของ Stormtrak นะคะ หน้าจอกลางนะคะ เป็นแบบสัมผัสนะคะ สิบสอง นิ้วนะคะ เชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay Auto Android นะคะ รองรับนะคะในส่วนของแอปพลิเคชันนะคะ Ford Pass นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธไร้สายนะคะ Sync โฟร์ เอ นะคะ สามารถนะคะดูนะคะ ในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ที่จอด้านหน้า ช่องชาร์จไฟมือถือไร้สายนะคะ มีให้ หนึ่ง จุดนะคะ ยู เอส บี หนึ่ง จุดนะคะ Type C หนึ่ง จุดนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ สิบ สปีดนะคะ หัวเกียร์เป็น e-shifter ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ เบรกมือไฟฟ้านะคะ มีระบบถอยจอดนะคะให้อัตโนมัติมาด้วยนะคะ หน้าจอดิจิตอลเรือนไมล์นะคะเป็น สิบสองจุดสี่ นิ้วนะคะ รองรับเมนูภาษาไทยด้วยนะคะพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะตัวพวงมาลัยนะคะหุ้มหนังนะคะเดินด้ายด้วยสีแดงนะคะมีการขีบนะคะที่ก้านนะคะเป็นสีดำเงานะคะปุ่มฟังก์ชันนะคะ ควบคุมนะคะก็อยู่ที่พวงมาลัยนะคะกระจกมองหลังนะคะเป็นแบบตัดลดแสงอัตโนมัตินะคะด้านหลังของตัวกระจกนะคะมีช่องนะคะ ยู เอส บี นะคะให้อีกหนึ่งจุดนะ เก๊เก็บของตรงคอนโซลกลางนะคะก็มีช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์นะคะให้อีกหนึ่งจุดค่ะ ตัวเบาะนะคะก็เป็นเบาะหนังนะคะที่พนักพิงนะคะมีการปักนะคะ คำว่า Stormtrak นะคะเดินด้ายด้วยสีแดงนะคะตัวเบาะนะคะตัวเบาะนะคะปรับไฟฟ้านะคะได้ถึงแปดทิศทางนะคะทั้งคู่หน้าเลยนะคะการสตาร์ทของเจ้า Stormtrak นะคะก็เป็น ปุ่ม กดสตาร์ทอัจฉริยะนะคะกุญแจนะคะก็เป็นกุญแจรีโมททั้งสองดอกเลยค่ะใต้บันไดขึ้นประตูนะคะยังมีตัว scuff plate นะคะของ Ford นะคะ อันนี้ติดตั้งทั้งสี่ประตูเลยค่ะถูกใจไหมคะสำหรับรุ่น Stormtrak สี่คูณสอง คันนี้นะคะเก๋บอกได้เลยค่ะรับไปเลยค่ะส่วนลด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะรถผู้บริหารรถทดลองขับนะคะไมล์น้อยนะคะจดก็ยังเป็นรถป้ายแดงอยู่นะคะก็สนใจทักหาเก๋ได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะเก๋ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะชื่อช่อง Ford เก๋ Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เก๋ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ